สวัสดีค่ะ สวัสดี พบกับช่องลำพูนลำเปอะนะคะ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานมากแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพา มาดู เก็บหม่อนนะคะ วันนี้มีเวลาว่างนะคะ วันนี้มาช่วยแม่เก็บหม่อนนะคะ แม่เลี้ยงไหมอยู่นะคะ เนี่ย ตอนนี้แม่เลี้ยงไหมอยู่นะคะ แล้วก็มาถึงนะคะ สวนหม่อนนะคะ เนี่ยโอ้โหแบบ ใบแข็งแรงมากนะคะโอ้ใบใหญ่ใบแบบ เนี่ยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ใบหม่อน ทะเลมาด้วย อังตองมาด้วย อังตองมาทำอะไรคะวันนี้ อังตองมาเก็บใบหม่อนเหรอ อังตองรู้จักใบหม่อนไหม เนี่ย ใบใหญ่มาก
อันนี้คือ นำนำไปเอาทีนี่ค่ะ
<laughs> มาดูนะคะ ผู้เชี่ยวชาญในการเก็บใบหม่อน
โอ้หนอ น่าจะโอ้ย
นี่วิธีการเก็บใบหม่อนนะคะปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ
ใช่รวบมันเอง เองรวบรวบมันดอก เอา
ใบสวยมาก ทะเลนายแม่ ไอออง เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะดูนะคะว่าวันนี้แม่เกจะ ให้เก็บเยอะขนาดไหนนะคะ แล้วจะไปดูวิธีการที่ให้ ให้ไหมนะคะ ให้อะไรนะเขาเรียกนะให้ลูกไหมนะคะ จะพาไปดูนะคะณคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูการเพาะไหม การเพาะเลี้ยงลูกหม่อน การเพาะเลี้ยงไหมนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูค่ะ มันจะมีขั้นตอนอีกหลายๆเยอะๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่มาดูขั้นตอนการเก็บหม่อนเก็บไหมก่อนนะคะ เก็บใบหม่อนนะคะ เนี่ย ก็จะปลูกเป็น วันนี้ก็มีแบบผู้ช่วยเยอะมากเลยนะคะ ยายก็มานะคะ ยายทวดก็มาเก็บ ยายทวดนี่ชอบเก็บมากเลยนะคะ ใบหม่อนเนี่ย เนี่ย เราจะเก็บใส่ถุงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ว่าหลังจากที่เราเก็บใบหม่อนไปแล้วเนี่ย เราจะเอาวิธีการกินอ่ะ เราจะให้กินยังไง